ของแท้ว่ะ
นี่
ถึงภาพเป็นคลิปที่ไม่ใส่
ฮะ
ว่าบางทีกับลูกกับเมียแต่ภาพคลิปที่ไม่จริงเลย หาขึ้นต้องสูง
ไป ลงจับปลาครับ
ตัวแม่
โอ้ย โอเค
ดึงสายขึ้นก่อน
โอ้ยสไลด์ลงเรื่อยตัวนี้ที่ดิน
ค่อยเอาแหมันลากมัน เอาหินเหนียว เฮ้ต้นละต้น โอ้ย รถแขกมาถอดไอ้สายดึงขึ้นไหม
จับปลาครับจับปลา
ปลาจะปลา
จับปลาครับ
คนกี่คนมาแล้วไม่ได้คืนเนี่ยสักซับอ่ะ
อย่าพี่น้องจับปลาครับ ไม่เห็นปลาตัวอยู่ โอ้
เห็นวะ
ปลาเลือกแท้ ปลาเลือก หวัดหำเลย
หมดแล้วทีเนี้ย เหียมันลากกันเลย
โอ้ได้แล้วครับตัวนึงครับ นี่ คอกั้ง
พอกังเท่าขายแหละ
คอหนึ่งแต้ม ผมไม่ใส่เหรอ
จกเลย โอ้ย
โอ้มาครับโอ้ดันโลครับดันโล เอ้ยได้วะได้วะ
เหี้ยมุดตม
โอ้ยไปจกข้างบนนู่น
ด้วย
ได้วะได้วะ มาครับ
มาอยู่
ครับแต่บุญตามไปแล้วครับ
เย้
เฮ้ยโชว์โชว์ อ๋อขอหน่อยครับพันอ้นเลยขอหน่อย
โอ้ยไปจกข้างบนนู่นเนี่ย
มันรู้อ่ะ อะไรลุงเนี่ย
โง่ลงบนน่ะ ป่ามันไล่ลงมาไม่ลงมาเลย
ครับได้ครับเดี๋ยวดูแล้วครับ เออพี่น้องไงแท้ เอ้ย
ของแท้
โอ้ย มาแล้วครับมาแล้ว
นี่ขาตุ้ย นี่ยึดร่องเอาไหม
โอ้ในหลายแล้วครับ โอ้โห
เอาหน่อยๆกันเอา
เอาเจอหน้ากัน เก็บไปเก็บไปแต้มไปเรื่อยครับ
พัน
เอาเอา เอา เอาเดี๋ยววะ
เจอป่ะอู้พัน
เอ้ยเอ้ย ฮะ
ของแท้ว่ะ
นี่
ของแท้
โอ้ตกไงนะครับ ในเวลาพักเบรกครับนี่ขึ้นแล้วครับ ไปในเวลาพักเบรกครับ ขึ้นแล้วครับ เข้าแล้ว โอ้ยสุดยอดครับนะ โอ้โห ตม เล็กพอสมควรครับ โอ้โหเพีย เมืองหนวด
เปิดแม่ มันมีอยู่บ่อยู่ ได้ล่ะ เบิดแล้ว เอานี่ไว้ก่อน แรง
อากาศทุ่งนาชิวๆครับ
ก็แม่
ถึงมายังอ่ะ
ลมเย็น
ถึงมายังอ่ะ
มาล้างตัวใช่ไหม
ไป
ตั้งไว้ให้ยัง
หิวเขา ยิงเขากัน ไปแล้ว
ตรงกระโดดที่ตรงกระโดดที่ตรง
โอ้โหหน้าทำไมเป็นแบบนั้น
โอ้ปลาซิวปลาซิว
หน้ามันแบบนั้นแล้ว เต็มอยู่นี่
เห็นไหมครับ เห็นไหมล่ะ
ก็ผมมาท่านเมียนอยู่ ปากมาก่อนกันตาย
เห็นไหมล่ะ เออปลาซิวครับ พูดนะ กำลังเรียกอยู่ครับ อ๋อสุดยอดเลยครับก้อยแซ่บ ทุ่งนาสนุกสนานครับ
ไปได้เจ้าไปนอนเจ้ามา
กันหลายครับมากันหลาย
เจ้าถามว่าอันนี้ไม่ได้ก็รุ่นยุ่งหมองเตียงพุ่นเขาเลยบอกเจ้าไว้ไป
สนุกม่วนครับม่วนกรุ๊บ
หมองเตียงพุ่นเจ้าก็เลยย่างไป
กำลังที่ปิ้งปลาเข็งครับ โดยเชฟ พานต้นครับ โอ้เข็งตัวใหญ่เลยล่ะ
ครับวันนี้ มาบ่ได้ เวทประคอ
โอ้ลืมมาถุงมือมาตัวนี้ไหม แต่ปลาเข็งนะ
มัดแน่แน่แน่
บ่ถุงมือมาลืมเลย
แดกเราแดก
แผนกแม่ครัวครับ กำลังตำหุ้งครับ ว่ามาเอาบุญคนหลายวัด <laughs> อากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บ้านเฮา ยอดครับ ไปเตรียม ลงจับกันนะครับ
น้ำแน่น่ะ ว่าเปิด
มาครับกินข้าวกันครับโอ้ตัวปลาคอใหญ่ครับ มาเด้อมาเด้อ คอใหญ่ นี่ครับเจ๋งไงครับ
แหมกำลัง อันนี้ก็กำลังสาวอยู่ตัวนี้
ต่อตรงไหนตรงนั้นแซ่บครับ
วัด
โอ้เก็บเบิดแล้วครับ ปล่อยน้ำลงครับ <laughs> ปิด รอบหน้ามาเอาไหมครับ เดี๋ยวหลายอยู่ ที่ตมมันเลิก ปล่อยน้ำไหลลงครับ โอ้เป็นสางแล้วปะเนี่ย ความเลิกเลย โอ้ได้ไป คนอยู่ครับ ครับผลงานครับ ช่อนใหญ่เราครับ นี่
นี่เดนูอ่ะ
ช่อนใหญ่ครับ
แม่หมูไง
ไหนละบี
ในถังอีกครับ ว้า อยู่มัน30-40 ตัวนะครับ เดี๋ยวนี่ตัวใหญ่ครับ ไอ้
ไอ้บุญฝากไม่เท่ามันเนี่ย ไม่เท่ามันปุ่น ไปจับเอาอ้น ไปจับเอาผสมกันไป
นี่ปลาคอเล็กครับ
โอ้มันหลายพูดแล้ว
คอกั้ง
มาจับเอาไปรถ
เอาไปเขา ก็เอาไปตัวน้อยไปสัก3-4 ตัวนี้
กับปลาคอเล็กแหละแต่ปลาคอใหญ่กับ